สวัสดีค่ะ Bookilicious by ดอกเตอร์ On ค่ะ คลิปนี้ยังอยู่กับธีมพาเด็กๆไปเที่ยวอิตาลีนะคะ คลิปอิตาลีนี่มีหนังสือหลายเล่ม เล่มนี้ค่ะจะเป็นเล่มเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างในฟลอเรนซ์นะคะ เป็นโดมนะคะ เป็นวิหารหลักของฟลอเรนซ์ ถ้าใครเคยไปฟลอเรนซ์เนี่ยก็น่าจะเคยเห็น ต้องไปไอ้วิหารนี้แหละนะคะ วิหารนี้หน้าตาเป็นอย่างไร เราไปดูกันก่อน วิหารนี้นะคะก็คือตรงส่วนนี้นะคะ แล้วเราจะมาดูคนที่สร้างโดมตรงนี้ ซึ่งโดมตรงนี้เนี่ยตอนที่เข้าไปข้างในออนเคยไป มันจะไม่ไม่มีอะไรค้ำเลยนะคะ แต่โดมเนี้ยมันอยู่มาได้อย่างไรโดยที่มันไม่ถล่มลงมานะคะ แถมข้างบนนะก็เป็นโดมโปร่งด้วยแสงสามารถลอดลงมาได้ เพราะฉะนั้นก็คือวิหารก็จะดูโปร่งมากเลย เราก็จะมาดูของชีวิตของ Pippo นะคะ Pippo the Fool ซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นม้ามืดอะเนาะ เป็น เป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเก่งในการแข่งขันน่ะ คนที่เป็นตัวเก่งนะคะ ก็คือคนนี้ ซึ่งมีลักษณะเป็นบูลลี่หน่อยๆนะ ผู้ปกครองก็มีโอกาสที่จะคุยกับเด็กเรื่องว่า เฮ้ย ถ้าเราเจอบูลลี่แบบนี้ เราควรจะทำอย่างไร แล้วเราควรจะไปบูลลี่เขาไหม ก็ถือว่าเป็น เป็นแบบ talking point ที่ดีอีก point หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของโดมของฟลอเรนซ์นะคะ ใครที่เคยไปฟลอเรนซ์ก็จะมีสะพานเป็นอะไรแล้ววะ สะพานสักอันหนึ่งอันนี้ค่ะ ก็จะเป็นสะพานที่คนชอบไปเอากุญแจไปคล้อง ทีนี้โดมเนี่ยมันยังไม่มีเอ่อวิมหาวิหารของฟลอเรนซ์จะไม่มีโดม เขาก็แข่งกันนะคะ ว่าใครจะมาสร้างโดม อันนี้ก็คำนวณคำนวณมาเชียวนะคะ แต่ก็เป็น เป็นมามืดอะเนาะมาพูดถึงความพยายามของเขานะคะ เขาสร้างโดมแบบว่า ที่ถือว่าเป็นการปฏิวัติทางด้านความคิดในยุคนั้นเลย จนทำให้ไม่มีใครเชื่อ เด็กๆจะได้เห็นธีมว่าคนที่เป็นนักปฏิวัติทางความคิดเนี่ย มักจะเป็นคนที่คิดอะไรผิดแผกแตกต่างไปจากสังคมนะ แล้วก็จะได้รับการต่อต้าน แต่เขาก็ยืนยันกับยืนหยัดกับความคิดของเขานะคะภาษาก็จะแบบนี้ ตัวหนังสือค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะคะเริ่มสร้างโดม โดมเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และสุดท้ายโดมก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ Pippo the Fool เรื่องของความพยายามในการสร้างโดมของ Pippo's Dome นะคะ ซึ่งเป็นโดมเขาเรียกว่า Cathedral of Santa Maria del Fiore ค่ะอยู่ในฟลอเรนซ์